สัตว์โลกไม่ สามารถจะ รู้ หรือว่าทราบ วี่แววคือความเป็นมาของตน จะเป็นมา ด้วยอาการใด มีความสุขทุกข์มากน้อยเพียงไร ในกำเนิดใดบ้าง ทั้งสูงและต่ำ ทั้งที่เราก็เป็นผู้ ทำเอง เป็นมาเอง ถ้าตามธรรมดาสิ่งที่เราเป็นมาเองทำเอง มันก็ไม่น่าจะสงสัย แต่ตรงกันข้าม มันกลับ ไม่รู้เสียเลยว่าความเป็นมาของเราเคยเป็นมาอย่างไรบ้าง ไม่เพียงแต่ว่าสงสัยเท่านั้นทั้งไม่รู้เลย ในอดีตที่เคยเป็นมาอย่างไร ไกลใกล้ขนาดไหนเราไม่สามารถจะทราบได้ หรือไม่ทราบได้เลย พระพุทธเจ้า ก็ทรง ดำเนินทางสายนี้มาแล้วเช่นเดียวกัน สายไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ทราบ ว่าพระองค์เป็นมาอย่างไร จนกระทั่งวันตรัสรู้ ถึงได้ทราบ อย่างเต็มพระทัย แต่จวนวาระสุดท้ายที่จะถึงความเป็นพระพุทธเจ้านี้ อาจทรงทราบได้บ้างเป็นลำดับลำดับ และ มาชัดเจนขึ้น โดยไม่มีข้อข้อง พระทัยได้สงสัยอะไรเลย พอวันตรัสรู้ จึงได้นำ สิ่งที่ทรงรู้ทรงเห็น ทั้งที่เกี่ยวกับพระองค์โดยเฉพาะคือแถวแนวแห่งความเป็นมาของพระองค์ และความเป็นมาของโลก ซึ่งมี ลักษณะซึ่งเช่นเดียวกัน นำมาสอนโลก ด้วยวิธีปฏิบัติ ส่วนใดที่ยัง ไม่ทราบเรื่องราวของตน และ จะพอทราบได้ด้วยวิธีใด พระองค์ก็ทรงสั่งสอนด้วยวิธีนั้นและทรงแสดงผลที่เคยเป็นมาของสัตว์โลก ทั้งสุขทุกข์ดีชั่วประการต่างๆมีพระองค์เป็นต้น ให้โลกได้ทราบเหมือนกันเช่นชาตินั้นเป็นอย่างนั้นชาตินี้เป็นอย่างนี้ ในเสวยชาติเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเรื่อยมา สิ่งที่ปิดบังอยู่นี้ ที่ไม่ให้สัตว์โลกทั้งหลายทราบคืออะไร ถ้าเป็นความสว่าง หากเรามีในตาก็ควรจะทราบ พอสมควรจะมองเห็น หากเป็นวีแววทางหูเมื่อหูเราดีอยู่ก็ควรจะได้ยิน หากเป็นวีแววทางจมูกถ้าจมูกเราดีอยู่ก็ควรจะได้กลิ่นว่ากลิ่นแห่งความเป็นมาของเราเป็นมาอย่างนั้นอย่างนั้น แต่นี่ไม่มีวีแวว อะไร ทั้งนี้เพราะ ความมืดปิดบัง สิ่งที่สว่างอยู่นั่นเสีย เช่นเดียวกับดวงไฟของเราที่เปิดขึ้น และเอาแก้วที่ดำๆมาครอบ ความสว่างนั้นจะไม่ปรากฏตัวได้เลย หากเปิด แก้วครอบที่ดำๆนั้นออกเสียความสว่างก็จะปรากฏขึ้น สามารถที่จะมองเห็นสิ่งนั้นๆได้สำหรับบุคคลที่มีในตา พูดถึงเรื่อง หูจมูกลิ้นกายก็พึงเทียบกันโดยในนี้ จึงไม่อธิบายขยายออกไปให้มากมายเสียเวลา และสิ่งที่ปิดบังอยู่ความสว่างอยู่ภายในนี้ พระพุทธเจ้าท่านให้ชื่อว่า กิเลส จะปิดมากปิดน้อยก็ดำมากดำน้อย มืดมากมืดน้อยเป็นลำดับลำดับมา สามารถที่จะ ให้ผู้ถูกปิดบังนั้นได้รู้จริงเห็นจริงได้ ในสิ่งที่เป็นมาของตนมีความเกิดเป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเหมือนกับมิตรสหายของสัตว์โลกทั่วๆไป เพราะความอยากเกิด หากถือว่าเป็นศัตรูแล้วใครๆก็ไม่อยากจะเกิดกัน นี่ถืออยากจะเกิดกันทั้งนั้น จึง เรียกว่าเป็นมิตร ความเกิดตาย ซึ่งเป็นเรื่องของกองทุกข์ เรากลับเห็นว่าเป็นมิตรต่อเรา ก็เท่ากับเรารักสาเหตุแห่งความเกิดตายนั้นว่าเป็นมิตร เรารักชอบยึดถือว่า สาเหตุแห่งความเกิดตายนั้นเป็นมิตรของเราอีกเช่นกัน ฉะนั้นการแก้กิเลสคือสิ่งปิดบังให้มืดมิดปิด ตาของเรา จึงเป็น สิ่งที่สัตว์โลก จะพึงสนใจและแก้ไขตาม หลักธรรมของพระพุทธเจ้าได้โดยยาก แล้วสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ตัวเราเองไม่ทราบ มาเราได้เคยเป็นอะไรมาบ้าง เพราะอำนาจแห่งกิเลส เป็นผู้ขับไสให้ไป เกิดที่นั่นที่นี่ แล้วแสดงผลออกมาโดยลำดับลำดับนั่งนับตั้งแต่วาระเกิดขึ้นมาจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายคือความตาย มีแต่ยาพิษคือความทุกข์ความลำบากทรมาน เจือปนอยู่ โดยลำดับลำดับ ความเกิดตายนี้ จอมปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ทรงถือว่าเป็นภัย จึงมีภาษิตอันหนึ่ง ขึ้นรับรองว่าทุกขังนัตถิอชาตัสสะ ทุกย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิด ถ้าเกิดอันเป็นตัวขึ้นมาแล้วทุกข์คือเงาก็ตามมา แล้วความเป็นมาของเรานี้ แม้เราจะไม่ทราบความเป็นมาของตนในอดีตว่าเป็นเคยเป็นอะไรมาบ้างก็ตาม ก็เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว พระองค์ก็ไม่ ทรง ประสงค์อะไรมากนักที่จะให้สัตว์โลกรู้อย่างนั้น แต่สิ่งที่ทรงมุ่งหมายอย่างยิ่งก็คือ เรื่องของทุกข์ เรื่องของสมุทัย เรื่องของมรรค และเรื่องของนิโรธ ซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเรา ธรรมะ ที่พระองค์ประกาศแก่สัตว์โลกจึงทรงแสดงสัจธรรมนี้ ขึ้นก่อนอื่น เป็นการกระเทือนไปทั่วทั้งโลกธาตุบรรดาสัตว์สังขารที่มีวิญญาณครอง จะมีสัจธรรมเหล่านี้อยู่ภายในตัวอย่างน้อยก็มีทุกข์กับสมุทัย หากว่ามรรคยังไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ และทรงสั่งสอนเน้นหนักลงในสัจธรรมนี้ จนเป็นหลักของพระศาสนาที่ประกาศธรรมสอนโลกเรื่อยมา ไม่ทรงลดละเพราะเป็นจุดศูนย์กลางอันต้องแม่นยำและกระเทือนทั่วทั้งโลกธาตุ ว่ามีอยู่ในสัจธรรมนี้เท่านั้นทั้งฝ่ายสั่งสมและฝ่ายบุกเบิก ถอดถอนให้หมดสิ้นไป สัจธรรมจึงเป็นธรรมที่กระเทือนทั่วทั้งโลกสงสารคือไตรโลกธาตุทั้งสาม ท่านสอนให้พวกเราทั้งหลายทราบอันนี้ แม้จะไม่ทราบเรื่องอดีตความเป็นมาของตนก็ตาม และทรงสอนลงในจุดนี้อันเป็นสิ่งที่จะสามารถให้ทราบได้ทั้งอนาคตและอดีตที่ตนเคยเป็นมาอย่างไร โดยถือหลักปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่นี้เป็นเครื่องทดสอบหรือเป็นเครื่องวัดกัน ไม่ผิด คือเป็นเครื่องวัดเครื่องทดสอบอย่างถูกต้องแม่นยำ หายสงสัยได้ ทั้งฝ่ายอดีตและอนาคต ซึ่งเป็นมาแล้วของตนและจะเป็นไปอยู่โดยลำดับ ด้วยหลักปัจจุบันธรรมคือการรู้แจ้งเห็นจริงใน ธรรมอันเป็นจุดศูนย์กลางนี้ได้แก่ พิจารณาเรื่องทุกข์ ที่มีอยู่ภายในร่างกายและจิตใจด้วยสติปัญญา อย่าเห็นว่าทุกข์นี้เป็นภัยแก่ตนในขณะ ที่พิจารณา จะเป็นเหตุให้กลัว แต่ให้ถือว่าทุกข์นี้เป็นความจริงอันหนึ่งซึ่งเราจะต้องรู้ ว่าเกิดในที่ใดบ้าง และตั้งอยู่อย่างไรบ้าง มีการ ให้ร้ายป้ายสีแก่ผู้ใดบ้าง เป็นข้าศึกแก่ผู้ใดบ้าง และให้พิจารณาถึงเรื่องสมุทัย ซึ่งเป็นผู้รักชอบ เสาะแสวงยิ่งนัก ในการสั่งสมกิเลสเพื่อให้เป็นผล เกิดทุกข์ขึ้นมาทั้งที่ตนก็กลัวทุกข์ สมุทัยคืออะไร คือความคิดความปรุงของจิตอันเป็นฝ่ายต่ำหรือเป็นฝ่ายผูกมัด ท่านกล่าวไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า เสยที่ดัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่เป็นรากแก้วอันใหญ่โตของสมุทัย กามตัณหาคือความรักความใคร่ ในวัตถุและอารมณ์นั้นมีจำนวนมากมายก่ายกองตีความหมายไปได้ทั่วโลกทั่วสงสาร พิจารณา แขนงของมันแตกไปในสิ่งวัตถุหรืออารมณ์อันใดๆบ้าง รวมเข้าเป็นกามตัณหา ภวตัณหาคือความยินดีในสิ่งที่มี หรืออยากในสิ่งที่มี อยากในภพในชาติอยากเกิดที่นั่นที่นี่ ก็แล้วแต่จะพูดไปเถอะ วิภวตัณหาอยากในสิ่งที่ไม่มี อะไรไม่มี ความ เที่ยงแท้ถาวรในสัตว์และสังขารนี้มีได้ที่ไหน เพราะโลกนี้เป็นโลกอนิจจัง มีกฎอนิจจังเป็นเครื่องบังคับตายตัวอยู่เช่นนั้นไม่มีใครจะสามารถรื้อถอน ให้ โลกอนิจจังนี้เปลี่ยนเป็นโลกนิจจังไปได้ แต่เราต้องการยิ่งนักในสิ่งที่ไม่มีเหล่านี้ คืออยากให้เที่ยง หนาถาวรตามความต้องการของตน เมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เรียกว่ายัมปิฉังนรภติตัมปิทุกขัง ปรารถนาสิ่งใดไม่สมหวังสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ เราจะว่าตั้งแต่สิ่งที่มีอยู่ไม่สมหวังเลย แม้สิ่งที่ไม่มีก็ต้องไม่สมหวังเช่นเดียวกันเพราะมันไม่มียิ่งเป็นของ ที่สุดวิสัยที่จะให้มีขึ้นยิ่งกว่าสิ่งที่มีอยู่ แต่เราไม่ได้อย่างใจหวังนี่แหละเรื่องความทุกข์มันเกิดที่ตรงนี้ มีเรื่องใหญ่ของกิเลส แล้วให้กำหนดดู เรื่องกองทุกข์ มีอยู่ภายในร่างกายของเรา ทั้งที่ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งที่ผู้เป็นปกติ ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็นคนในลักษณะ เดียวกัน คือเป็นผู้อยู่กับทุกข์เช่นเดียวกัน เพราะร่างกายนี้เป็นสถานที่เกิดแห่งทุกข์ทั้งหลาย จิตใจเมื่อมีเชื้อที่จะให้ เกิดสมุทัยมีเชื้อคือสมุทัยที่จะเป็นเครื่องผลิตทุกข์ขึ้นมาได้อยู่แล้วก็เป็นภาชนะสำหรับรับทุกข์ได้อีกเช่นเดียวกัน ท่านจึงสอนให้พิจารณากาย ทุกข์เกิดขึ้นมากน้อยให้กำหนด ดูให้ดีว่าเกิดขึ้นมาเพราะอะไร ที่ทุกข์จะกำเริบรุนแรงขึ้นจนกระเทือนถึงจิตใจให้รับความเดือดร้อนถึงมัวนั้นก็เพราะสมุทัยเป็นผู้ส่งเสริม คือไม่อยากให้เป็นทุกข์อยากให้หาย เพราะร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราไม่อยากให้มีอะไรมากระทบกระเทือนเลยทั้งๆที่ร่างกายนี้ก็คือกองทุกข์อยู่แล้วยังมาถือเป็นเราอีก ไม่อยากจะให้มีทุกข์ในสิ่ง ในสถานที่เป็นทุกข์นั้น มีจิตก็มีความกำเริบขึ้นมา ให้เกิดความทุกข์สองชั้น คือความทุกข์ทางส่วนร่างกายด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆประการหนึ่งและความทุกข์ของจิตที่เกิดขึ้นจากความต้องการดังที่กล่าวมาแล้วนี้ พิจารณาให้ดี มันเป็นปกติของมันอยู่แท้ๆทุกส่วนแห่งร่างกายที่แม้ประชุมกันอยู่ ซึ่งโลกทั้งหลายสมมุติกันว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นสัตว์เป็นบุคคล แต่ธรรมชาตินี้ก็เป็นความจริงของตนอยู่ตาม ปกติของตนไม่เคยหวั่นไหวโยกคลอนไปตามความ สำคัญมั่นหมายและความนิยมเสกสรรของ บุคคลใดๆเลย การที่จะให้รู้ความจริงภายในตัวเอง ความจริงอันนี้ก็คือทุกข์ที่จะทำให้เราสามารถรู้ในสิ่งต่างๆได้ จึงควรพิจารณาทุกข์ด้วยปัญญา ว่าเกิดในสถานที่ใดบ้าง บรรดา ร่างกายที่เป็นก้อนอยู่นี้มันเกิดในจุดใดบ้าง แล้วกำหนดดูผู้ที่ไปยึดไปถือ ไปสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นของเรา ไม่อยากให้สิ่งนี้เป็นทุกข์ เพราะเป็นการกระเทือนเรา เอาความจริงเข้าไปจับ เราอย่าเอาความอยากเข้าไปจับอย่าเอาความอยากเข้าไปทำงานเพื่อกิเลส แต่ความอยากรู้จริงเห็นจริงนั้นเป็นเรื่องของมรรค อ้าวพิจารณาลงไปให้ถึงความจริง เรามีร่างกายด้วยกันทุกคนต้องมีกองทุกข์เต็มตัวทุกคนเป็นแต่เพียงว่าแสดง มากน้อยหรือก่อนหลังกันเท่านั้น สุดท้ายก็คือกองทุกข์ด้วยกันและวาระสุดท้ายก็คือเรื่องความแตกสลายแห่งร่างกายซึ่งเป็นส่วนผสมนี้เช่นเดียวกันหมดไม่มีใคร ได้เปรียบเสียเปรียบกันเลย เราจึงควรจะพิจารณา ในขณะที่ร่างกายนี้ก็ตั้ง อยู่และยังเป็นเครื่องมือให้เราทำงาน เพื่อกุศลคือความเฉลียวฉลาดถอดถอนตนให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ เราควรทำเสียในวันนี้อย่าได้ประมาท ความประมาทไม่ใช่ของดีเป็นการทำลายตน ธรรมท่านกล่าวไว้ว่า อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว นะหิโนสังยลันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา ความเพียรเพื่อกุศลคือความเฉลียวฉลาดที่จะยกตนให้พ้นจากทุกนั้นควรทำ เดี๋ยววันนี้ อย่าไปคิดว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นแก้วเป็นแหวน เป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรนิลจินดาเป็น เมืองฟ้าเมืองสวรรค์นิพพาน ตัวของเราผู้ทำงานของเราที่ทำ นี่แหละคืองานเพื่อ เพชรเพื่อพลอย เพื่อสวรรค์นิพพาน ให้หลุดพ้นจากกิเลส จึงควรสนใจในวันนี้ วันนี้เต็มวันเป็นของเราโดยตรงเพราะเราไม่ตาย แต่วันพรุ่งนี้มะรืนต่อไปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่ มันอาจตายได้ด้วยกันทุกคนเพราะการตายนี้ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ไม่มีเกณฑ์มีหมายไม่มีใครบังคับบัญชาได้ พอหมดปัจจัยเครื่องสืบต่อกันเมื่อไรแล้วมันก็สลายตัวของมันได้เช่นเดียวกันไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคลจึงไม่ควรประมาทในความเพียรที่จะพึง ได้ผลพึงเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตนในขณะในการที่ควร สำหรับโพชัญญามนังสุเวก็ใครบ้างหรือใครเล่าที่จะทราบว่าความตายจะมาถึง ในวันพรุ่งนี้ไม่มีใครทราบ ฟังมหาเสนามหาเสเนนมัจจินาไม่มีอันใดที่จะยิ่งใหญ่กว่า มหาเสนาคือความตายนั่น ให้ทราบไว้เสียขนาด และให้รีบเร่งขวนขวายทำคุณงามความดีอย่าได้ประมาทหย่อนใจ อย่าไปเชื่อใครยิ่งกว่าพระโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นสวากขาตธรรม เพื่อคนมีกิเลสไม่มีสิ้นสุดเพราะตัวของตัวเองก็หลอกตัวเองจนพอแล้วอาจอั้นตันใจทะลักออกไปหลอกคนอื่นโลกเลยมีแต่โลกปลอม หาความจริงไม่ได้ ตัวของเราก็ปลอมของเขาก็ปลอมความรู้ก็ปลอมอะไรก็ปลอมไปหมดเมื่อระบายออกมาก็มีแต่เรื่องจอมปลอมเลยหาความจริงไม่ได้ทั้งๆที่โลกนี้ก็มีความจริงอยู่ ไม่ใช่จะมีแต่ของปลอมโดยถ่ายเดียวแต่คนไปคว้าเอาตั้งแต่ของปลอมมาหลอกลวงตนเองและทั่วๆไป จึงเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นไปซึ่งโลกนี้ก็มี หาความสงบสุข ได้ไม่ใช่ว่าเป็นโลกที่เต็มไปด้วยกองทุกข์เต็มไปด้วยความหลอกลวงความจริงยังมีแทรกกันอยู่ถ้าเราจะหาในสิ่ง ที่ควรจะเป็นประโยชน์แก่เราเราก็พอที่จะหาได้หากไม่ตั้งใจสั่งสมความจำปลอมเหล่านี้ขึ้นเผาผลาญตนเองหรือหลอกลวงตนเองอยู่ตลอดเวลา อันเป็นทางที่ผิดจากหลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าและเป็นทางที่ผิดจาก ทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ ตัวสมุทัยคือเรื่องหลอกตัวเองนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือเรื่องของสมุทัย ที่จะก่อความ มืดมิดปิดตาให้ตัวเองหาทางเดินไม่ได้ เมื่อไปไม่ได้ก็อยู่ทุกข์ก็ต้องยอมรับ จะทุกข์มากทุกข์น้อยก็ต้องยอมรับกันเพราะไม่มีทางออกนี่เรียกว่าไปไม่ได้มันปิดตา สติปัญญามีไม่ได้นำมาใช้ ท่านจึงสอนให้ใช้สติปัญญาบุษราธรรมาหมายถึงความฉลาด จะให้ใครฉลาดจะให้อันใดฉลาดถ้าไม่ใช่ให้หัวใจที่กำลังโง่อยู่เวลานี้ฉลาดไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่จะ ควรรับที่เป็นภาชนะรับความฉลาดได้ยิ่งกว่าใจ เราจึงควรสร้างใจ ให้มีความเฉลียวฉลาดขึ้นมาด้วย อุบายต่างๆและทุกข์ที่มีอยู่ในจิตใจนี้ก็จะได้ขนลูกขนเต้าเราก็ หลานเหลนออกไป จะไม่มีใครมา ตั้งกองทุกข์ ทำห้องน้ำห้องส้วมขับถ่ายอยู่บนหัวใจเรา ตลอดมาและตลอดไป เช่นขี้โลภขี้โกรธขี้หลงนั้นไม่ เป็นของดีแล้วหรือมันขี้อยู่บนหัวใจคน มันขับถ่ายอยู่บนหัวใจคน มีขี้ของกิเลสเป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนกับขี้สัตว์ขี้บุคคลผิดกัน แล้วก็เอาหัวใจเป็น ห้องส้วม ที่ด้วย แนวที่อื่นไม่เหมาะสมกับกิเลส กิเลสจึงเป็นธรรมชาติที่สูงเด่น ในหัวใจของสัตว์ สามารถจะ ถ่ายลดบนจิตใจของสัตว์ได้อย่างสบายสบาย นอกจากพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านเท่านั้น จะไม่ อาจเอื้อมได้เลย คำว่ามรรคซึ่งเคยอธิบายให้ฟังแล้วได้แก่อะไรถ้าไม่ใช่ความฉลาดนี้ ความฉลาดนี้ที่จะ สามารถรู้ในสิ่งที่ยังไม่รู้ ให้เปิดเผยขึ้นมา และ นิโรธคือความดับทุกข์ถ้ามรรคสามารถแก้กิเลสอันเป็นตัวสั่งสมแห่งทุกข์ได้ออกมากน้อยได้มากน้อยเพียงไร เรื่องนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปโดยลำดับตามกำลังของเหตุ คือมรรค ถ้ามรรคมีกำลัง ความสามารถเต็มที่กิเลสก็หาที่หลบซ่อนไม่ได้ สลายตัวไปหมดเรียกว่านิโรธแสดงเต็มที่ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มีอยู่ในสถานที่ใด ถ้าไม่มีอยู่ที่ใจของเราซึ่งเป็นภาชนะอันสำคัญ ควรแก่สิ่งเหล่านี้เท่านั้นไม่มีที่อื่นใดที่เป็นที่จะผลิตกิเลสหรือเป็นกองทุกข์ตลอดถึง มรรคหรือนิโรธ นิพพานขึ้นมา มีใจดวงเดียวนี้เท่านั้น ท่านจึงสอนสัตว์โลกลงที่ใจแห่งเดียว กายวาจาเป็นเพียงเครื่องมือ ของใจ ถ้าใจได้รับการอบรมด้วยดีแล้ว การแสดงออกทางกายทางวาจาก็นิ่มนวล น่าดูมีเหตุมีผล ถ้าใจได้ขาดเหตุขาดผลเพราะความโง่เขลาเพียงอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะ ดูไม่ได้เลย แม้จิตใจเสียเองก็ดูไม่ได้คือดูตัวเองไม่ได้เป็นไฟทั้งกอง ร้อนไปหมดไม่กำหนดว่าสถานที่ใดจะเป็นที่ร่มเย็นถ้าใจไม่ร่มเย็นเสียอย่างเดียว โลกนี้จะกว้างแสนกว้างก็มีที่ปล่อยที่วาง ไม่มีที่ยับยั้ง มีใครที่จะแสดงธรรมได้ถูกต้องแม่นยำ เปิดทางพ้นทุกข์ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนยิ่งกว่าศาสนธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศสอน ไว้นี้ไม่มี แล้วมันมีผู้ใดที่จะถอดถอนกิเลสอาสวะซึ่งเป็น สิ่งสำคัญอันเป็นภัยสำคัญ ออกจากใจได้ นอกจากตัวของเราเองจะเป็นผู้สามารถถอดถอนตัวเราเอง ในหลักธรรมท่านกล่าวไว้ว่า ตุมเหหิจิตจังจิต จังอาตปังอัคขาตา โรตถาคตา ความเพียรเพื่อแผดเผากิเลสเป็นเรื่องของท่านทั้งหลายทำเอง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเพียงผู้ชี้บอกแนวทางให้เท่านั้นนะ จึงลงในคำว่าอัตตาหิสโนนาโถตนนั้นแลเป็นที่พึ่งของตน เมื่อได้เครื่องมือจากท่านมาแล้วก็เป็นผู้ทำหน้าที่ แต่ไม่ให้ท่านทำหน้าที่แทนและถอดถอนกิเลสแทนได้อย่างไรถ้าว่าเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์หรือสาวกทั้งหลายแต่ละองค์ท่านทำให้สัตว์โลกได้แล้วสัตว์โลกก็ไม่ควรจะมีกิเลสไม่ควรจะเกิดแก่เจ็บตายแบกทุกข์ ความลำบากมาจนกระทั่งถึงพวกเรา เพราะไม่มีใครที่จะมีความสงสารมากยิ่งถึงสงสารสัตว์โลกยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลาย ทำไมท่านจะ เอาพูดง่ายๆตามภาษาของเราว่าทำไมท่านจะหลับหูหลับตาอยู่ได้ ทั้งๆที่เห็นสัตว์โลกเต็มไปด้วยกองทุกข์ความทรมานและสามารถที่จะถอดถอนหรือแก้ไขช่วยได้ โดยลำพังพระองค์เองซึ่งสัตว์โลกทั้งหลายไม่ต้องทำงานอะไรทั้งสิ้น นั่งอยู่สบายนอนอยู่สบายให้พระพุทธเจ้าทรงถอดถอนกิเลสให้ ไม่มีอย่างนั้น ท่านเรียกว่าอัตตาหิตโนนาโถให้เป็นที่พึ่งของตน ธรรมะอัตตาหิตโนนาโถนี้เป็นธรรมที่เด่นชัดเป็นธรรมที่สำคัญอยู่มาก ใน วงศาสนาธรรม เราจะเห็นได้ชัดในขณะที่เราปฏิบัติธรรม ในส่วนภายใน อันละเอียดขึ้นไปโดยลำดับลำดับ สติปัญญาจะพยายามช่วยตัวเองตลอดเวลา เช่นกับธรรมจักร คือหมุนตัวเป็นเกลียว รอบจิตใจอยู่ เพื่อการฟาดฟันหันแหลกกับกิเลส ให้มีซากเหลืออยู่ภายในจิตใจเลย มีเป็นอัตตาหิตโนนาโถแท้ผู้ปฏิบัติจะทราบได้อย่างชัดเจนว่าอัตตาหิตโนนาโถที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนั้นมีความหมายอย่างไร จะเห็นได้ชัด แม้แต่เรื่องภายนอกก็ยังเห็นได้ชัดอยู่เช่นเราอาศัยผู้ใดเราไม่ทำตัวให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ก็ไม่มีใครที่จะสนใจเลี้ยงแลและเมตตาของเราให้เกินกว่าเหตุกว่าผลไปได้ ไปทำงานรับจ้างเขาเป็นรายวันรายเดือนก็ตามแต่งานไม่ทำพอจะเอาแต่เงินเดือน ใครจะมีเงินเดือนที่ไหนมาให้คนขี้เกียจที่คร้านนอนอยู่เฉยๆ เพราะไม่มี การทำงาน นี่อาศัยผู้อื่นโดยถ่ายเดียวโดยเจ้าของไม่ให้คนอื่นเขาอาศัยและตนก็ไม่มีความสามารถ ภายในตนเองที่จะทำงานนั้นๆให้สำเร็จไปได้ อัตตาหิตโนนาโถมันไม่ปรากฏ และใจผู้อื่นก็มีแก่ใจช่วยได้ช่วยเราได้อย่างไร การปฏิบัติธรรม ถ้าเราพยายามพิจารณาค้นคว้าภายในร่างกายและจิตใจของเราซึ่งแสดง เรื่องราวอยู่ตลอดเวลาโดยไม่หยุดหย่อนในทางปัญญาแล้ว เราจะเห็นช่องทาง บุกเบิกกิเลสออกไปโดยลำดับและเห็นทาง เพื่อความพ้นทุกข์ไปเป็นชั้นๆและพ้นทุกข์ไปได้โดยสิ้นเชิงประจักษ์กับใจโดยไม่ต้องไปรอวันนั้นวันนี้หรือไปถามใครๆทั้งสิ้นเพราะศาสนธรรมประกาศลงแล้วที่จิตใจ เห็นจะเห็นที่จิตใจรู้ที่จิตใจพ้นที่จิตใจไม่มีที่อื่นใดเป็นที่พ้นเพราะกิเลสไม่อยู่ที่อื่นอยู่ที่จิตใจนี้โดยถ่ายเดียว มีจุดนี้เป็นจุดที่สถิตหรือเป็นที่อยู่ของกิเลสและบาปธรรมทั้งหมด แก้กันจึงแก้กันลงที่จุดนี้ ยินมาแล้วเอาละหยุดเอวัง